กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปลง rank กันนะครับนะสนุกสนุกมันๆกันนะครับ ก็รับชมกัน สอง เกมแบบไม่มีการตัดต่อกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเคครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปลงแรงกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะพาไปอัปเดตตัวการ์ดนักเตะที่เราเคยแนะนำให้ลงทุนเก็งกำไรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คราคาดูกันครับว่า ณ ตอนนี้ครับราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำคลิปนะครับ แนะนำไปนะครับ นักเตะที่เราแนะนำไปเนี่ย ตอนนี้ราคาเริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับ ตัวที่สามารถทำกำไรได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครเลือกซื้อในวันที่ผมบอกครับ คือเดมเบเล่นะครับ เดมเบเล่ราคาขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะครับ จากราคาประมาณสักเอ่อ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ ประมาณสัก หนึ่งร้อย เอ็ม นี่แหละนะตอนนี้ก็ราคาขึ้นเร็วมากครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม นะครับ ถ้าเกิดว่าขายเนี่ยกำไรบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อตามนะครับ ส่วนของแอดเองเนี่ยก็คือจะซื้อแบบ หลากหลายนะครับ ก็คือตอนนี้ยังไม่สามารถขายได้นะครับ อย่าง ลาฟาเอลเลอานะครับ ในทีมก็ซื้ออยู่นะ แต่ตอนนี้ราคาก็เริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับ ก็น่าจะพอขายได้พอขายได้กำไรอยู่นะครับ เพราะว่าเราซื้อในราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เอ็ม นะครับ ตอนนี้ยังสามารถลงทุนได้อยู่นะครับ ใครที่พอมีเงิน เอ็ม ในการเก็งกำไรนะครับ ก็ให้รีบๆเลยนะครับนะ ภายในวันสองวันนี้ราคาก็อาจจะขึ้นนะครับ มีขึ้นมีลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลายคนเกรงกลัวนะครับว่าหลังจากที่จะมีการอัปเดตไปแล้วนะครับ ตลาดนักเตะอาจจะพังนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เชิงว่าจะเป็น confirm นะครับ ก็คือผมคิดว่ามันอาจจะมีการอัปเดตในส่วนของตลาดนักเตะเนี่ยก็มีบ้างนะครับ แต่บางส่วนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของรูปแบบการเล่นซะมากกว่านะครับ ในส่วนของเรื่องตลาดเนี่ย อันนี้รอ confirm แบบชัวร์ๆน่าจะดีกว่านะ ตอนนี้ก็ยังสามารถ เก็งกำไรสะสมเงิน เอ็ม ได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับ ตอนนี้ของผมก็ลงทุนไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ประมาณสักเกือบเกือบ หกพัน เอ็ม นะครับ ประมาณนี้แหละนะ ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนก็รอติดตามรอรับชมได้นะครับ เอาเป็นว่าก็ขอให้ได้กำไรนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปลงแรงกันนะครับ สนุกสนุกมันๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันเลยนะครับ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะพามารับชมกันเลยนะครับนะสำหรับเกมแรกนะครับ
Boa noite para você que acompanha na E A Sports, a Casa do Futebol.
ของเราก็เหมือนเดิมนะครับมาในแผน
Que noite é essa?
สี่สาม Holding นะครับตัวการ์ดนักเตะก็
Você não perde nada. Eu, Guga Villani, tô ao lado do Caioba, o Caio Ribeiro, que vai comentar tudo para você.
ตัว ท็อปๆทางนั้นเลยนะครับของคู่ ต่อสู้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวท็อปๆ เหมือนกันเลย นะครับ
Hoje temos um duelo entre duas grandes equipes.
มาดูกันว่านะ ครับเราจะสามารถ
Seja um grande jogo.
เอาชนะได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ครับ
Tô achando que o jogo aqui promete. A atmosfera é de jogo bom.
เป็นฝ่ายเอาชนะนะครับ
Eu sou um
แกเรเบลครับ
tô sempre assim, Villani.
มาที่ยา ย่าตูเล่ครับเอายังได้อยู่ครับมาที่ซัมบอต้าครับ
Acho que vai ser um jogo movimentado, intenso.
ซัมบอต้าครับ
Rapaziada, se aproxima, quero passe.
เลี้ยงไป ครับเปิดมาโอ้โหไม่ ขึ้นนะครับ
A bola sem dificuldade.
เกือบจะชาร์จเข้าเหมือนกันนะครับสำหรับโยฮันครับ
Dembélé.
ได้ไหมเอายังได้อยู่ครับ เอาไม่ได้นะครับ
Yaya Touré com ela.
เป็นจังหวะสวนกลับของคู่ต่อสู้ครับกุสมันเดมเบร่ครับ
Olha o Dembélé.
ออกข้างมาให้กับซอนฮึงมินครับเอายังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับผมเป็นเซนิดินซีดานครับไปที่แกเรเบลครับ แกเรเบลตอกส้นไปแล้วครับ แล้วหลุดด้วยนะครับมีความเร็วครับแกเรเบลแล้วยังไงโอ้โหเจอดอนนารุม่าครับ
Bola pro meio. Olha só o desempate. Pegou o rebote.
โอ้โหปฏิกิริยา ดีมาก
A bola sai pela linha de fundo, é escanteio.
นะครับในการออกมาตัดเกมนะครับผม ก็เป็นลูกเตะมุมครับ ซัมบอตาเปิดไปลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ
Atenção, não conseguiu afastar.
เคลียร์ออกไปแล้วนะ ครับเป็นแคปดาวิด้าครับเก็บบอลได้ครับยาย่าตูเล่ครับ
Serve, tira dali.
โอ้ โหจ่าย
Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe.
บอลไม่ดีนะครับ มาโอ้โห เสียฟาวล์อีกต่างหากนะครับ
Jogo parado, falta para o Manchester City.
ฝากรบกวนนะครับเม้นบอกด้วยนะครับว่าเสียงชัดไหมนะครับแล้วก็ได้ยินชัดหรือเปล่านะครับผมนะเสียงโอเคไหมนะครับแล้วก็ภาพชัดไหมสีชัดไหมนะครับ
Achraf Hakimi. Josko Gvardiol.
เพราะว่าตอนนี้ได้ทำการปรับสีแล้วก็เสียงในบางส่วนนะครับ
Yaya Touré na posse. Tentar desempatar o jogo na construção, rodando a bola de um lado para o outro.
ยังไงก็ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมนะ
Para desempatar.
เอาโห จังหวะนี้อื้อหือ
Salvo o goleirão no mergulho.
เกือบโดนนะทุกคนดีนะน้อยเออร์มันเหนียวอยู่นะครับ เปิดมาลูกนี้เคลียร์ออกไปครับ
A zaga afasta dali.
โยนครับก็เคลียร์ซ้ำสองอีกนะครับผม อย่าลืมนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะครับนะว่าภาพชัดไหมนะครับ
Josko Gvardiol.
โอเคหรือเปล่านะสีก็
Hakimi com a bola.
ปรับมาค่อนข้างเยอะนะครับนะเพื่อที่จะให้มันสดขึ้นนะครับ
Se precisar, tem opção.
เอาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยยังไงชุลมุนโอเค
Defende Neuer.
นอยเออร์ควงไปให้กับแกเรเบลครับโยฮันครับโดนจิ้มไว้ก่อน
Bale. E o juiz apita.
ก็จบครึ่งแรกไปนะครับยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับยังไม่สามารถจบสกอร์ได้นะครับทั้งคู่เลยนะครับ
Final do primeiro tempo, vamos para o intervalo.
Bola rolando, segunda etapa.
คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายเคลียร์บอล นะครับ
Será que agora teremos um golzinho?
มาดูกันว่าจะ
Tá zero a zero, minha gente.
เป็นอย่างไรนะครับจัง ในครึ่งที่สองนะครับผม ไปที่แกเรเบลครับ
Gareth Bale.
แกเรเบล ม้วนคืนหลังมา ไปที่โยนครับโยนครับแทงไปให้กับซีเนดินซีดานซีเนดินซีดานเลนเช็คหนึ่งทีเปิดไปลูกนี้ติดเอ้ายังได้อยู่
Vamos acompanhar esse ataque.
เอ้าได้จุดโทษครับ
Apitou e é pênalti!
ได้จุดโทษนะครับมาดูกันว่าเราจะยิงจุดโทษเข้าหรือไม่เข้าครับ ไปทางซ้ายครับ
É para fazer!
มุมซ้ายโอ้โหชนเสาเอ้า
E atenção, tá em jogo!
เรียบร้อยนะครับเป็นโยนครับมาซ้ำให้นะครับผมโอ้โห
Para abrir o placar do jogo!
ถ้าไม่มีโยนครับเนี่ย อดเลยนะหมดสิทธิ์เลยนะครับเพราะยิงแบบ
Ufa! Já gol!
ยิงเต็มข้อนะครับแต่ว่า มันยิงไปชนเสานะครับผมว่าคิดว่าผมปัด
Esse lance é uma combinação de sorte com habilidade.
ดีมากนะ
A bola bate na trave e volta redondinha.
แต่ยิงชนเสาอะ
Não precisou nem dominar, foi só bater direto pro gol.
แต่ก็ยังดีนะครับ โยนครับมาจบ สกอร์ให้นะครับนะสำหรับ ลูกแรกของเรานะครับผม
Ele vai descendo com opção. Conseguiu interceptar.
ตอนนี้คู่ต่อสู้ครับมาแล้วครับโอเคได้อยู่ครับผม จูดเป็นแงมแทงไว้ครับ
Som.
แล้วก็ซอนซอนยกมาให้กับโยนครับโยนครับ
Por cima com passe.
fake shot มันจริง fake shot อีกรอบแล้วก็โอ้โหติดเซฟ
Cara a cara para fazer. Defendeu. Atenção, olha a sobra.
ดอนนูมาโคตรเหนียวอะทุกคน Head to Head อ่ะเหมาะเลยนะครับ โอ วี อาร์ เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับนะก็คือเล่นได้แน่นอนครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปดนะ
Yaya Touré tem o posse.
สำหรับดอนนูมานะครับ
Pega com tranquilidade, sem surpresa.
เหนียว ใช้ได้นะครับนะ ยังไงก็ขอให้เป็นเม็ดส้มเทนสามสิบนะครับไว้ใจได้แน่นอนนะครับนะสำหรับ Head to Head นะครับผมหรือจะเป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาก็ได้เช่นกันนะ
Ramsey.
ครับ
Chega bem para roubar.
ไปแล้วครับแกเรเบลมา ที่โยฮัน
A E A Sports ao vivo informa.
ครับโยนครับยกไปให้กับซอนนึงมินซอนนึงมินเก็บบอลได้ครับแล้วก็โอ้โหไม่ได้นะครับ
trinta passado segundo tempo. Ramsey. Olha o Dembélé.
กุสมันเดมเร่ครับยกมาให้ลูกนี้เคลียร์คืนนอยเออร์ไปก่อนนะครับ
Neuer.
นอยเออร์ควงมาให้กับซอนฮึงมินครับมา
Festa na arquibancada, festa do futebol, virou caldeirão, Caio.
ที่จูดจูดไปที่ซอนครับซอน แทงไปให้กับโยฮัน
E o time não desapontou no jogo até aqui, não.
ครับอีกแล้วครับ
Eles estão na frente e, pelo jeito, não vão se acomodar com esse resultado, não.
โยฮัน ครับทำยังไงเอ่ย จิ้มมา จิ้มมาโอ้โหไม่ได้นะครับ ยกมาอีกแล้วครับมาเกต มาที่ซัมบอต้าครับแล้วก็จบครึ่งแรก
Termina o jogo para fazer valer o mando de campo.
ครับด้วย หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับเกมแรกของเรานะครับก็
Vitória para conta.
ถือว่าสนุกสนุก ครับมันๆครับเกมนี้ก็ถือว่าโอ
Villani, foi um jogo equilibrado. O que valeu mais foi a eficiência.
เคนะครับ
Isso.
มารับชมกันต่อในเกมที่สองนะครับก็เจอกับ โอ อาร์ ใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนักเตะกันครับว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ
Fala, galera, beleza? Estamos ao vivo a partir de agora é dia de futebol na tela da E A Sports.
โอ้โหเฟอร์นันโด ตอ เรสครับ มี เรโนเมสซี่ด้วยนะครับแล้วก็
Vamos que vamos!
ดาวิดชิโน ล่านะครับมีแต่
Eu sou o Gustavo Villani e o Oliveira está aqui ao meu lado para comentar cada lance.
ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะ ครับ ช่วงนี้ กิจกรรมนะครับก็ถือว่า ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คือรออัปเดตใหญ่เท่านั้นเลยนะครับ
E hoje o sistema é cercado de expectativa. Podemos esperar um grande jogo aqui, Caio.
ก็เลยจะมาทำคลิป นี่นะครับเล่นลง แรงให้กับพี่ๆน้องได้
Eu sou um cara otimista, tô sempre assim, Vilani.
รับชมนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ ทำคอนเทนต์อะไรก็
Acho que vai ser um jogo movimentado, intenso.
คอมเมนต์มานะครับนะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะซื้อตัวมารีวิวไม่ได้นะครับเพราะว่า ไปลงทุนหมดแล้วนะครับ
Zambrotta.
ก็เลยจะ จัดทีมไม่ได้นะครับ
Ruud Gullit.
ใครที่อยากให้จัดทีมณตอนนี้
Gianluca Zambrotta.
มีงบเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกมาได้ครับลีโอเนลเมสซี่แล้วก็เอายังไงครับ
O rebote.
จังหวะสองโอ้โหโดนแล้วครับ เฟอร์นันโดตอเรสนะครับ
O placar do jogo.
เรียบร้อยเลยนะครับ ลูกแรกเขามาก่อนนะครับผม
Logo de cara.
มาแกเรเบลครับ
Som.
ซอนหนึ่งมิน
Boa recuperação, a posse de bola é deles.
จะปาดขึ้นหน้าไปแต่ว่าไม่ถึงนะครับ แล้วไม่เห็นลูกฟุตบอลด้วยนะทุกคนเนี่ยลูกฟุตบอลมันสีเหลืองๆอ่ะ
Cruyff recebe.
สนามก็สีจืดๆด้วยนะครับ โยฮันครับ
Vai empatar, atenção!
ได้ไหมโอ้โหติดเซฟเอ็ดวินฟานซา
Pega o goleiro, olha o rebote.
แล้วเป็นซิดินซิดานครับเก็บบอลได้เปิดมาลูกนี้ซอนเฮงมินครับโอ้โหเรียบร้อยครับตีเสมอได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม เอาตรงนะครับผมมองไม่เห็นลูกฟุตบอลนะครับเพราะว่ามันเหลืองๆอ่ะ
Do som. Deu uma boa cabeceada
แล้วแอดก็เป็น คนสายตาไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
e fez um belo gol.
มองยากอยู่เหมือนกันนะครับลูกฟุตบอลลูกนี้นะครับผม
O E A F C informa.
จริงๆ อี เอ มันน่าจะทำลูกฟุตบอลออกมาให้
Bola volta a rolar, dá um a um.
ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าหลายคนก็บ่นมาเยอะนะว่าลูกฟุตบอลเนี่ยมันมองแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ
É o Ninho Torres.
แกเรเบลยกไปให้กับโยนครับโยนครับได้ไหมเอ้ายังได้อยู่ครับโยน
Que chance para fazer.
ครับแล้วก็ เลนเชงหนึ่งทีปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับผม โอ้โหมาเม็ดที่สองรัวๆเลยนะครับ
Para passar à frente no placar.
สวยงามครับนี่ครับ
Habilidade. Foi conduzindo a bola como quis.
เลนเช งครับแล้วก็ปั่นนะครับผม
A marcação falhou no combate.
หลบเอ็ด วินฟันซา
Tinha que ter matado a jogada logo.
นะครับ
Deixaram seguir.
สองประตูต่อหนึ่งนะ
E aí ele acabou fazendo o gol.
ครับเราเป็นฝ่ายขึ้นนำนะครับนาทีที่ยี่สิบแปดนะครับ
Reiniciada a partida para o Manchester City tocar nela. Tá perdendo por um gol. Ginola.
ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงครับกับ ลูกฟุตบอลสีเหลืองนะครับนะ
Dividida, a bola sai pela lateral.
มีใครเคยเจอบ้างนะครับมีสีไหนบ้างที่ทุกคนคิดว่า
Errar com a bola.
เล่นแล้วมองไม่เห็นนะครับลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับโอ้จังหวะนี้โอ้ติดเซฟนอยเออร์แล้วก็ซ้ำโอ้
Fernando Torres. Bora para empatar. Rebate o goleiro, sobra. Ele pegou
ไม่ได้นะครับ
a bola, jogou de zagueiro, só
ติด เซฟของนอยเออร์นะครับมันเหนียวใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับนะ
pro goleiro, Caio.
Foi displicente, Vilani.
นี่เคลียร์ไปครับแล้วก็
Dali não tinha como perder, estava de
โยนครับ ตอกส้นเอาไม่ผ่านครับ
E aí a Touré com ela.
ยังไงเอายังได้อยู่
Vieira.
ยังไงยังไงเอาได้ครับ
Bola recuada. Posse de bola é deles.
โยนครับโดนจิ้มก่อนนะครับ
Ninho Torres. Quero ver. Sai tranquilo, goleiro lateral.
โอเค ก็เข้าผู้สับตูนะ ครับ
Daí, o apito do final.
จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับนะ สำหรับสกอร์ของเราก็สองประตูต่อหนึ่งนะครับนะสำหรับครึ่งแรกเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อในครึ่งที่สองนะครับ
Final do primeiro tempo. Espetáculo por vir. Autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo.
แกเรเบ ลครับมาที่ยายาตู เร่ครับ
Vamos para os quarenta e cinco minutos finais.
ไปที่จูริแฮมครับ แคปเดบิล่านะครับซอนเทอร์มิน โอ้โหเข้าบอลเร็วมากนะครับเอาซอนยังได้อยู่ครับไปที่โยฮันครับโยนครับ
Cruyff.
power shot โอ้ย ถ้าไม่งั้น
Vem o bloqueio, bola sai em escanteio, eles seguem no ataque.
ลูกนี้มีโอกาส เข้าสูงนะครับ เพราะว่าจังหวะพลิกตัวกลับมานี่ อืมโคตรสวยนะครับ เปิดไปลูกนี้ยังไง
Do
เข้าผู้รักษาประตูนะครับเอ็ดวินฟานเดอร์ ซาร์
Tava cara a cara e ele fez isso aí.
Foi uma finalização muito ruim. Não deu trabalho nenhum.
อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับผม
Lionel Messi.
ช่วงนี้คลิปก็โดนปิดกั้นค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคลิปไหนที่
Capdevila no bote.
ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ก็ไม่เปิดการมองเห็นเลยนะครับ นี่ครับแกเรเบลครับมี
Eles avançam no campo inimigo.
ความเร็วครับแกเรเบลแกเรเบล ยังไงเปิดไปลูกนี้เอาติดครับแล้วก็ยังบังบอลได้อยู่ครับเปิดไปให้กับโยนครับโยนครับเก็บบอลได้แล้วก็
Cruyff. Olha o gol!
ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับผมสามประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่แหละข้อดีของการมีกองหน้าตัวใหญ่นะครับมันทำให้จังหวะการบังบอลเนี่ยมันได้เปรียบนะครับเนี่ยเห็นไหม
Tá aí movimento.
โอ้โหแล้วก็ โยนไม่ให้กับ
Essa bola parece que foi com G P S.
โยนครับ จังหวะชุลมุน จะเคลียร์บอล
Ela fez a curva e entrou.
ขาดก็ไม่ขาดนะครับแต่ว่าโยนครับไป แย่งบอลมาได้นะครับ
Precisa e cheia de efeito.
โอ้โหสุดยอดนะครับกองหน้าโนหนึ่งจริงๆนะครับผม
Indefensável.
Bola rolando.
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่กำลังลังเลนะครับที่มีแต้มชิ้นส่วนสี่พัน
três a um no placar.
ชิ้นส่วนนะผมแนะนำนะครับไปแลกสี่ตัวน่าจะดีที่สุดนะเพราะว่าหนึ่งตัวเนี่ยยังไงมันก็
Zambota. A interceptação é de Patrick Vieira.
ทำทีมได้ไม่ดีเท่าสี่ตัวนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกสี่ตัวหรือสามตัวน่าจะดีที่สุดนะครับผมนะสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะ
E aí
ที่คอมเมนต์สอบถามกันมานะครับว่าจะเลือกใครดีระหว่าง
com ela. Cruyff recebe.
นักเตะกัปตันนะครับ หรือจะเป็นนักเตะ
O árbitro pega a falta do Manchester City.
กัปตันเหมือนกันแต่ว่าเป็นนักเตะตัวธรรมดานะครับแต่ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่นักเตะ
Zidane.
สุดยอดกัปตันนะครับเท่านั้นเอง นะครับ
Desarme na defesa, sem falta.
แต่ถ้าเกิดว่าเราพึงพอใจนะกับ สี่พัน
Torre.
ชิ้นส่วนนะครับกับหนึ่งตัวที่เราจะได้มาอันนี้ก็
Tic-tac, tic-tac, o relógio passa rapidinho.
สามารถ เลือก แลกรับได้นะครับผม
São quarenta minutos da segunda etapa.
นะ ถ้าใครไม่อยากทำทีมนะครับเลือกตัวเดียวก็ตัวเดียว
Ih, rapaz, olha a pressão.
โดดๆไปเลยนะครับ
Fez o recuo, o goleiro pode pegar com as mãos.
แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะผมคิดว่าสามตัวกับสี่ตัวเนี่ย
Vieira.
ยังไงก็ดีกว่าตัวเดียวนะครับเพราะว่าเราทำทีมเราเล่น น่ะเราเล่นแบบเป็นเป็นทีมอยู่แล้วนะครับนะ
Desce com ela.
พูดก็ตะกุตะกะหน่อยนะครับ
Pega o goleiro, bota a bandeira casa.
ก็น่าจะจบเกมเพียงเท่านี้นะครับผมนะโอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับยังไงก็
Fim de jogo para voltar para casa com a vitória na mala.
ฝากกดไลค์กด ติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ต่อไปนะครับสำหรับ
Eu acho que a resenha no vestiário vai ser com todo mundo de novo.
อี พี นี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกันใหม่ ใน อีพีหน้านะ
Foi uma vitória para trazer.
ครับผม